EP 2นะคะทุกคน นี่ก็ EP 2นะคะลูกพ่อกับแม่ไปทำงานต่างประเทศ 10 ปีนะคะ นี่นะคะเราก็ต้องดูแลน้องนะคะ โหเกิดมาก็ท้องป่องเหมือนพ่อเลยนะอีอ้วนโห เหมือนแม่เลยอะ เหมือนแม่มากผอมเหมือนแม่เลย แต่ว่าจะอ้วนหน่อยนึงนะอ้วนหน่อยนึง ปริมาณของผอมของน้องผอมก็คือเท่านี้นะคะ อยากเห็นหน้าจริงแล้วปะล่ะถ้าอยากเห็นก็ไปดูคลิปสั้นเอาเองนะ เพื่อนน้องจมูกหายไปไหน แม่จมูกน้องหาย เนี่ย อาแบ นี่คือน้องของ ตัวฟ้า นี่คือน้องของตัวชมพู นี่กับนี่คือเพื่อนของฟ้ากับชมพูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าอยากเห็นหน้าจริงเราตอนอัดคลิปยาวก็ กดหัวก็กดติดตามกันเยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะสปาท้องนะคะ เหมือนคุณพ่อเลยค่ะ เสียงแมวร้องที่ไหนเนี่ย นี่นะคะ เราก็จะทำให้ดูว่า เราต้องทำส่วนไหนบ้างให้เป็นสีน้ำเงิน นี่นะคะ เราก็จะเอาส่วนหนึ่ง ขึ้นนิดนึงนะคะ โอเค ปึ๊บ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ใครที่เล่น Roblox นะคะ ก็สามารถกดหัวใจได้เยอะๆนี่นะ เหมือนที่น้องโชว์สัญลักษณ์เนี่ย วักวักวัก น้องตัวนี้ก็มี2อันเลย นี่วิอันนี้หัวใจสีแดง อันนี้หัวใจสีชมพู อันนี้หัวใจสีฟ้า เย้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 
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่บ้านแน่ๆ
ไม่รู้ไม่ใช่เมื่อกี้ ได้ยินเสียงปิดประตูบ้านเรา โอเคนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นน้องแคเบนหน้าแบบเดี๋ยว หน้าแบบงอนอะไรก็ไม่รู้ส่วนนี้หน้ายิ้มเลยนะก็ นี่มันสะใจอะไรสักอย่าง เหมือนตัวนี้ไปแกล้งตัวนี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ EP 3นะคะ บ๊ายบาย